สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน ผมนายวินิต ปู่วงศ์เลขาธิการพรรคสังคมประชาธิปไตยไทย ลำดับที่ 3 สาขาภาคกลางจังหวัดชลบุรี วันนี้ก็จะมาชวนคิดชวนคุยเรื่องการเมืองเช่นเดิม วันนี้ประเด็นที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยติดตามก็คือ กรณีของนักโทษเด็ดขาด นักโทษชายทักษิณชินวัตร อธิบดีกรมราชทัณฑ์ได้เปิดเผยกรณีอายัดตัว นายทักษิณชินวัตรดำเนินคดีคงค้างเดิม หากมีการปล่อยตัวหรือผู้ต้องหาได้รับการพักโทษ เรือนจำจะต้องแจ้งตำรวจไปรับตัวผู้ต้องหานำส่งอัยการ ชี้อดีตนายกรัฐมนตรีเป็นผู้ต้องขังสูงวัย มีการเจ็บป่วย และรับโทษมาแล้ว1 ใน 3เข้าข่ายได้รับการพักโทษ ด้านรองโฆษกอัยการสูงสุดเผย กรมราชทัณฑ์ยังไม่มีคำสั่งที่ชัดเจนในการอายัดตัว นายทักษิณชินวัตรดำเนินคดี มาตรา 112 เมื่อเวลา 9 นาฬิกาวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2567 นายสหกรณ์เพชรนรินทร์ อธิบดีกรมราชทัณฑ์กล่าวว่าตนได้รับรายงานจาก นายณัฐธีทองปราดผู้บัญชาการเรือนจำกลาง พิเศษกรุงเทพว่าภายหลังจากที่ เจ้าที่ตำรวจบก.ปอท.และพนักงานอัยการสำนักงานอัยการสูงสุดได้มีหนังสือแจ้งการขอตัว อายัดตัวนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเนื่องจาก คดีคงค้างเดิม ตนได้รับการยืนยันจากผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพว่า ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินการแจ้งข้อกล่าวหา และสอบสวนปากคำ นายทักษิณเรียบร้อยแล้ว ตั้งแต่เมื่อช่วงกลางเดือนมกราคมที่ผ่านมา ส่วนกรณีที่มีหนังสือตอบกลับจากตำรวจบก.ปท.ไปยังผู้ร้องเมื่อวันที่ 18 ตุลาคม 2566 นั้น อาจจะเพราะว่าในตอนนั้น พนักงานอัยการยังไม่ได้รับ การประสานจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ อย่างไรก็ตามการดำเนินคดีระหว่างการอายัดตัวผู้ต้องขังทาง ผู้บัญชาการเรือนจำ จะไม่ได้มีการรายงานมาที่กรมราชทัณฑ์เพราะเป็นอำนาจหน้าที่ของตำรวจ และอัยการเจ้าของคดีในการสอบสวนปากคำ อีกทั้งหนังสือขออายัด ตัวผู้ต้องขังถือเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่อง ของข้อตกลงระหว่างตำรวจและกรมราชทัณฑ์ สำหรับผู้ต้องหาที่ ศาลมีคำพิพากษาตัดสินคดีไปเรียบร้อยแล้ว และถ้าในระหว่างนั้นยังมีการพิจารณาในคดีอื่น ทางตำรวจก็จะแจ้งการอายัดตัวผู้ต้องหา ไปที่เรือนจำเพื่อให้เรือนจำรู้ว่าถ้าครบวันปล่อยตัวผู้ต้องหาหรือได้รับ การพักโทษเจ้าที่ตำรวจต้องรู้ก่อน ซึ่งทางเรือนจำจะต้องแจ้งเจ้าที่ตำรวจให้รับทราบ เพื่อให้เจ้าที่ไปรับตัวผู้ต้องหา นำส่งฟ้องต่อพนักงานและอัยการในคดีที่ขออายัดตัว ส่วนหากจะมีการขอประกันตัวใดๆก็เป็นไปตามกระบวนการ นายสหกรณ์กล่าวว่าสำหรับเรื่องรายชื่อผู้ต้องขังทั่วประเทศที่เข้าเกณฑ์ จะได้รับการพักโทษ ไม่ว่ากรณีปกติหรือกรณีพิเศษ ทราบว่าได้มีการประชุมไปเรียบร้อยแล้วเมื่อปลายเดือนมกราคม ซึ่งราชทัณฑ์ได้รับจำนวนรายชื่อผู้ต้องขังหลายพันจากทั้งหมด143เรือนจำทั่วประเทศ ขณะนี้ รายชื่อทั้งหมดอยู่ในชั้นของกรมราชทัณฑ์เพื่อเตรียมเสนอไปยังคณะกรรมการพิจารณาพัก การลงโทษจากนั้นจึงจะนำเสนอไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ซึ่งแต่ละขั้นตอนค่อนข้างมีความละเอียด เพราะต้องพิจารณาจากคุณสมบัติของผู้ต้องขังให้ได้รับสิทธิประโยชน์ตามที่ควรได้รับ ทั้งนี้ตนยังไม่สามารถให้คำยืนยันได้ว่าชื่อของนายทักษิณอยู่ในเกณฑ์ผ่านเข้าโครงการ การลงโทษกรณี มีเหตุพิเศษหรือไม่เนื่องจากยังต้องรอให้ผ่านกระบวนการของคณะกรรมการ หากพูดตามหลักการนายทักษิณถือเป็นผู้ต้องขังสูงวัยมีการเจ็บป่วยและรับโทษมาแล้ว1 ใน 3แต่ถึงอย่างไรคณะกรรมการก็จะต้องพิจารณาอย่างถี่ถ้วนและถ้ารายชื่อได้รับการ รับทราบในชั้นกระทรวงยุติธรรม ก็จะต้องมีการแจ้งไปยังตำรวจบก.ปท.เพื่อให้ดำเนินการอายัดตัวผู้ต้องหาในสถานที่คุมขัง ส่วนรายชื่อของผู้ต้องขังทั้งหมดที่จะได้รับสิทธิพักโทษทางกรมราชทัณฑ์ได้ดำเนินการตรวจสอบแล้วเสร็จและส่งไปยังคณะกรรมการพัก การลงโทษเพื่อพิจารณา ส่วนจะเสร็จสิ้นทันภายในสิ้นเดือนกุมภาพันธ์นี้หรือไม่ คิดว่าไม่น่าจะใช้เวลานานมาก เพราะจะต้องคำนึงถึงสิทธิประโยชน์ของผู้ต้องขังที่ควรได้รับซึ่งหากครบกำหนดโทษในวันใดก็ควรได้รับการปล่อยตัว ในวันถัดไปจากวันครบ กำหนดคุมขัง ส่วนกรณีที่แวดวงทางการเมืองมีการวิเคราะห์ว่าวันที่ 18 กุมภาพันธ์หรือวันที่ 22 กุมภาพันธ์จะเป็นวันที่อดีตนายกรัฐมนตรีจะได้รับการปล่อยตัว และผ่านเข้าโครงการการพักโทษนั้น โดยปกติแล้วเรือนจำ ทัณฑสถานจะมีการพิจารณาล่วงหน้าก่อน ที่จะเข้าโครงการพักการลงโทษได้ถึง3 เดือน เพราะเราต้องการให้ผู้ต้องขังไม่เสียประโยชน์ในการที่เขาจะได้พักโทษ และพอครบเวลาคุมขังแล้ววันถัดไป ก็สามารถปล่อยตัวเข้าสู่กระบวนการพักการลงโทษ โดย กรมควบคุมประพฤติ จะต้องรับไปดูแลต่อ ส่วนเรื่องการติดกำไล EM ผู้ต้องขังระหว่างพักโทษ ตนทราบว่ากรมคุมประพฤติจะมีข้อปฏิบัติหลายประเด็นที่จะต้องประเมิน เช่นถ้าผู้ต้องขังเจ็บป่วยร้ายแรงและดูแลไม่อยู่ในภาวะที่จะไปก่อความผิด หรือเป็นผู้สูงอายุที่ดูแลไม่สามารถไปสร้างปัญหาได้ ก็อาจเป็นข้อยกเว้นไม่ให้มีการติดกำไล EM แต่ในเรื่องการกำหนดรัศมีการเดินทางของผู้ต้องขังกรมคุมประพฤติจะเป็นผู้กำหนดเงื่อนไข และแน่นอนว่าผู้ต้องขังจะไม่สามารถเดินทางออกนอกประเทศได้ ในช่วงระหว่างการพักโทษ ส่วนในเรื่องการเดินทางข้ามจังหวัดกรมคุมประพฤติก็จะเป็นผู้กำหนด โดยต้องควบคุมไม่ให้เกิดปัญหา และต้องกำหนดสิ่งที่ผู้ต้องขังต้องปฏิบัติ ส่วนถ้าหากผู้ต้องขังจะไปออกรายการใดๆ ก็ขึ้นอยู่กับว่าสิ่งนั้นจะทำให้เกิดผลกระทบอะไรหรือไม่ กรมคุมประพฤติต้องไปประเมิน แต่ผู้ต้องขังจะต้องขออนุญาตก่อน เพราะแม้ได้รับการพักโทษก็ยังเป็นผู้ต้องขังตามคำพิพากษาของศาล และห้วงเวลาเสร็จสิ้นการพักโทษก็ให้นับไปจนถึงวันที่ผู้ต้องขังจะพ้นโทษ กรณีอดีตนายกทักษิณเดินทางเข้าไทยเมื่อวันที่ 22 สิงหาคม 2566 จากนั้นได้รับพระราชทานอภัยลดโทษ 1 ปี และได้รับการคุมขังมาแล้ว 6 เดือน ที่เหลือหลังจากนี้ก็จะเป็นระยะเวลาที่ต้องใช้คำนวณในการพักโทษที่เหลือ ด้านนายประยุทธ์เพชรคุณโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดรองอธิบดีอัยการสำนักงานคดีพิเศษแถลงว่านายทักษิณเป็นผู้ต้องหาในสำนวนคดีอาญาความผิดนอกราชอาณาจักรคดีนี้เมื่อวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2559 สำนักงานอัยการสูงสุดได้รับสำนวนคดีการกระทำความผิดนอกราชอาณาจักรจากพนักงานสอบสวนกองกำกับการ 3 กองบังคับการปราบปรามกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี มี พันตำรวจเอกโอฬารสุขเกษมพนักงานสอบสวนกล่าวหานายทักษิณชินวัตรผู้ต้องหาฐานร่วมกันหมิ่นประมาทดูหมิ่นหรือแสดง ความอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์พระราชินีรัชทายาทและรวมกัน นำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ใดๆเหตุเกิดเมื่อวันที่ 21 พฤษภาคม 2558 ที่กรุงโซลสหรัฐเกาหลีใต้ และประเทศไทยเกี่ยวพันกัน อันเป็นความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงราชอาณาจักรตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 โดยคณะทำงานพนักงานสอบสวนมีความเห็นควรสั่งฟ้อง เนื่องจากคดีนี้เป็นคดีความผิดซึ่งมีโทษตามกฎหมายไทย ได้กระทำลงนอกราชอาณาจักรไทยจึงเป็นคดีที่อยู่ในอำนาจของอัยการสูงสุดเป็นผู้รับผิดชอบดำเนินคดี ซึ่งร้อยตำรวจตรีพงษ์นิวัฒน์ยุทธพันธ์บริการอัยการสูงสุดในขณะนั้นได้มีความเห็นเมื่อวันที่ 19 กันยายน 2559 ตรวจพิจารณาสำนวนแล้วได้มีความเห็นควรสั่งฟ้องนายทักษิณชินวัตรตามข้อกล่าวหาแต่เนื่องจากในขณะนั้นผู้ต้องหาหลบหนี อัยการสูงสุดจึงแจ้งให้พนักงานสอบสวนดำเนินการออกหมายจับและพนักงานสอบสวนได้มีคำขอต่อศาลอาญาและออกหมายจับเรียบร้อยแล้ว ครั้นต่อมาเมื่อวันที่ 22 สิงหาคม 2566 นายทักษิณชินวัตรได้เดินทางเข้ามาในราชอาณาจักรไทยและถูกควบคุมเพื่อรับโทษในคดีอาญาเรื่องอื่นพนักงานสอบสวนได้นำหมายจับไปแจ้งอายัดผู้ต้องหาไว้กับกรมราชทัณฑ์เรียบร้อยแล้ว ต่อมาวันที่ 17 มกราคม 2567 นายกุลธนิตมงคลสวัสดิ์ อธิบดีอัยการสำนักงานการสอบสวนและคณะร่วมกับพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบคดี ได้เข้าแจ้งข้อกล่าวหาพร้อมกับพฤติการของ และข้อเท็จจริงทางคดีให้กับนายทักษิณทราบแล้ว ปรากฏว่าผู้ต้องหาให้การปฏิเสธพร้อมยื่นหนังสือร้องขอความเป็นธรรมต่ออัยการสูงสุดซึ่งอธิบดีอัยการสำนักงานการสอบสวน ได้ส่งบันทึกคำให้การชั้นสอบสวนและหนังสือ ร้องขอความเป็นธรรมของผู้ต้องหาให้กับพนักงานอัยการผู้รับผิดชอบดำเนินคดีประกอบสำนวนเพื่อส่งให้อัยการสูงสุดพิจารณาขณะนี้สำนวนคดีอยู่ระหว่างการพิจารณาของสำนักงานคดีกิจการอัยการสูงสุดตรวจพิจารณาและความเห็นเบื้องต้นเสนออัยการสูงสุดเพื่อพิจารณามีความเห็นและคำสั่งทางคดีต่อไปขณะนี้พนักงานสืบสอบสวนได้แจ้งอายัดตัวนายทักษิณไว้กับกรมราชทัณฑ์ตามขั้นตอนของกฎหมายแล้วนายประยุทธ์กล่าวว่าทางอัยการสูงสุดมีอำนาจพิจารณาได้3ทางของสำนวนนี้คือ 1. ข้อเท็จจริง หากเห็นว่าข้อเท็จจริง ยังไม่ครบถ้วนสามารถสั่งให้พนักงานอัยการไปสอบข้อเท็จจริงเพิ่มเติมได้ 2. หากข้อเท็จจริงเพียงพอแล้วให้ยืนตามความเห็นเดิมที่ว่าให้สั่งฟ้องนายทักษิณตามข้อกล่าวหา 3. หากพิจารณาแล้วเห็นว่าพฤติกรรมไม่เข้าข่ายความผิดสามารถมีความเห็นไม่สั่งฟ้องนายทักษิณได้ทั้งนี้ต้องพิจารณาคำร้องหนังสือขอความเป็นธรรมที่นายทักษิณแย้งมา ว่ามีข้อต่อสู้อะไรบ้างสามารถเปลี่ยนแปลงข้อเท็จจริงในสำนวนได้ หากไม่มีการให้ข้อมูลเพิ่มเติมก็จะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงคำสั่งเดิมได้ นายนาเคนทองไพวันรองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดอัยการจังหวัดประจำสำนักงานอัยการสูงสุด สำนักงานอัยการพิเศษฝ่ายคดีพิเศษ 1ร่วมแถลงว่าประเด็นการอายัดตัวนายทักษิณขณะนี้ทางกรมราชทัณฑ์ยังไม่มีคำสั่งชัดเจนในการอายัดตัวนายทักษิณจึงต้องรอคำสั่งความชัดเจนจากกรมราชทัณฑ์หากนายทักษิณชินวัตร ได้รับการพักโทษในวันที่ 22 กุมภาพันธ์นี้ตามขั้นตอนกรมราชทัณฑ์จะต้องแจ้งพนักงานสอบสวนล่วงหน้า 7 วันก่อนปล่อยตัวเพื่อให้ไปรับตัวนายทักษิณมาดำเนินคดี อาญามาตรา 112 และเมื่อพนักงานสอบสวนไปรับตัวแล้วจะพิจารณาเรื่องให้ประกันตัวหรือปล่อยตัวชั่วคราวในชั้นพนักงานสอบสวนหรือจะไปดำเนิน การตามขั้นตอนการฝากขังครั้งแรกของ ในคดีมาตรา 112 และเมื่อพนักงานสอบสวนพิจารณาแล้วหรือรับตัวมาแล้วก็จะมีหนังสือมาแจ้งอัยการสูงสุดว่ามีการรับตัวนายทักษิณชินวัตรมาแล้วและอยู่ในขั้นตอนไหน ของพนักงานสอบสวนเมื่ออัยการได้รับ ขั้นตอนจากพนักงานสอบสวนมาแล้วหน้าที่ของอัยการ นั้นจะต้องมาพิจารณาเอกสารการร้องขอความเป็นธรรมและพิจารณาคดี ผู้สื่อข่าวถามว่าหากผู้ต้องหา ยื่นหนังสือร้องขอความเป็นธรรมเพื่อประวิงคดีอาจจะทำให้คดียืดเยื้อออกไปเหมือนกรณีของนายบอสอยู่วิทยา ที่มีการร้องขอความเป็นธรรมหลายครั้งนายประยุทธ์กล่าวยืนยันว่าจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนั้นแน่นอนเนื่องจากสำนักงานอัยการสูงสุดได้ถอดบทเรียนจากกรณีของบอสอยู่วิทยาพร้อมปรับ แก้ระเบียบสำนักงานอัยการสูงสุดในกรณีการร้องขอความเป็นธรรมโดยผู้ต้องหาจะต้องเป็นผู้มายื่นคำร้องด้วยตัวเองไม่สามารถให้ทนายความหรือบุคคลอื่นที่รับมอบอำนาจมายื่นให้เด็ดขาด และหากเห็นว่าเป็นการยื่นหนังสือร้องขอความเป็นธรรม กระทำไปเพื่อประวิงเวลาอัยการสูงสุดก็มีอำนาจในการยุติ การร้องขอความเป็นธรรมได้เช่นกัน พร้อมขอให้สังคมเชื่อมั่นการทำงานของอัยการสูงสุดว่าทุกอย่างเป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมาย นี่คือข่าวสารความคืบหน้า ของนักโทษเด็ดขาดทักษิณชินวัตร ถ้าได้รับการพักโทษก็จะต้องมีการอายัดตัว มาดำเนินคดีอาญามาตรา 112 และพรบคอมพิวเตอร์ ที่ก่อเหตุในเกาหลีใต้ แต่ มันมีวรรคที่น่าสนใจจากคำแถลงของอัยการสูงสุดก็คือว่า พนักงานสอบสวนจะให้ประกันตัว ในชั้นสอบสวนก็ได้ ถ้าผมตั้งคำถามต่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศก็จะตอบเป็นเสียงเดียวกันว่า สงสัยจะได้ประกันตัวตามเคย นี่ก็เป็นเหตุเป็นผลว่า ท่านจะไม่ให้ประชาชนทั้งประเทศสงสัยกระบวนการ ยุติธรรมนั้น ได้อย่างไร ฉะนั้น เรื่องของนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรยังต้องติดตามต่อไปว่า จะมีการ เล่นแร่แปรธาตุขบวนการยุติธรรมอีกหรือไม่ วันนี้ผมก็มาชวนคิดชวนคุยเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ